สวัสดีครับ FC ลุงนิรนามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มานับเจอกันนะครับอีกเช่นเดิม ซึ่ง วันนี้นะก็จะมานะ ทดสอบว่า เลขลุงนะครับงวดนี้เข้ากี่ตัวนะครับ ซึ่ง นะครับเลขลุงนิรนามที่ให้ FC นะฮะได้ นะครับเอาไปเสี่ยงโชค นะครับงวดที่ 16 ธันวาคม 2564 นะครับ ซึ่งเป็นเลขที่นะฮะ เข้าวินงวดนี้นะครับ ก็จะเป็นเลขโค้งสุดท้ายนะที่ นะครับผมได้นะครับ ทำคลิปอยู่บนรถนะหน้าโรงกลึงพอดีนะครับ ก็จะเป็นนะฮะ438นะซึ่งลุงนิรนามก็นะเน้นเลยว่า 438 นะครับแต่ไม่ได้บอกว่าให้ตัดหลังนะครับ แต่ว่า คิดว่า FC ลุงนะที่รักนะในการเสี่ยงโชคนะครับก็ บางท่านนะฮะก็น่าจะนะครับมีการ ตัด 2 ตัวหลังนะครับ ก็น่าจะนะโชคดีหลาย ๆ ท่านนะครับ ส่วน เลขที่นะเข้ากับเลขของลุงนิรนามงวดนี้นะครับ อีก ตัวหนึ่งก็คือนะเลขคำนวณนะครับ ซึ่งเป็นเลขที่ ลุงนะครับจะทำประจำนะครับ หลังจากที่ เลข ออกนะครับ ก็จะมีการคำนวณของงวดต่อไป นะครับ ซึ่งเลขคำนวณก็จะได้มานะ953นะครับเน้น นะคือ53นะแต่เลขก็จะออกมา35นะครับ ซึ่งถ้านะครับคนที่นะรักในการ นะครับเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับก็น่าจะเข้าใจนะครับวิธี การนะซื้อนะครับ ก็น่าจะนะโชคดีหลายท่านนะครับสำหรับ 35 นะครับ ส่วนเลขวิ่งนะที่ลุงให้มาก็จะเป็นฮะวิ่ง 9 กับวิ่ง 5 นะครับ ก็นะงวดนี้เข้า 5 ตัวเดียวนะครับ อันนี้ก็นะเป็นในส่วนของเลขนะที่ลุงนะครับได้ นะครับงวดนี้ก็ถือว่านะครับเข้าวินฮะ2ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะเลขคำนวณ แล้วก็เลขโค้งสุดท้ายนะครับที่ ออกอากาศนะไปในช่วงประมาณฮะเที่ยงกว่าๆนะครับ ทีนี้นะลุงนะฝากบอกมานะครับว่า วันที่
22
22นะครับลุงก็จะนะครับ มีการ นะครับแจกผ้าห่มนะครับให้คนสูงอายุนะครับ ซึ่ง นะครับสุรินทร์บ้านเราแล้วก็หลายๆนะจังหวัดในประเทศไทยนะช่วงนี้ก็ นะครับเข้าสู่ นะครับ เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ ก็มีอากาศที่หนาวนะครับ ก็เลย นะครับลุงก็นะเล็งเห็นนะถึงความเดือดร้อนนะของคนแก่นะครับ ก็เลย คิดถึงนะคนแก่ที่อยู่แถวบ้านนะครับ คิดถึงพ่อนะครับ ก็เลย ลุงมีความนะครับ ยินดีที่จะแจกนะผ้าห่มให้คนแก่ นะครับ ซึ่งลุงให้ผมได้รวบรวมนะครับรายชื่อ ตอนนี้ก็ รวบรวมมานะก็ประมาณ80 กว่าคนนะครับ นะครับลุงก็นะครับจะมาแจกนะวันที่
สอง
22 ธันวานะครับที่ นะครับบ้านเกิดของลุงนิรนามนะครับซึ่งเป็น บ้านที่ผมกำลังนะ ทำคลิปอยู่นะครับก็วันที่ 22ลุงก็จะมานะแจกผ้าห่มให้ คนสูงอายุนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศก็หนาวนะครับ ทีนี้ลุงนะก็ฝากบอกมานะครับว่า FC ท่านใดนะครับที่ นะครับมีโชคมีลาภนะครับงวดนี้นะครับก็ มีความประสงค์นะครับที่อยากจะนะครับช่วยเหลือ นะครับในส่วนของการนะครับซื้อผ้าห่ม หรือสมทบทุนนะในการซื้อผ้าห่มให้คนแก่หรือคนสูงอายุนะครับหรือผู้ด้อยโอกาสนะฮะก็เชิญนะครับ อันนี้คือนะครับ เบอร์โทรลุง นะครับ ก่อนโอนก็โทรสอบถามบ้างนะครับเบอร์โทรเรามี ทุกอย่างนะครับ โปร่งใสนะฮะตรวจสอบได้นะครับโทรถามลุงได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเลขบัญชีนะฮะที่ลุงฝากมานะครับ FC ท่านใดนะครับที่ยังไม่พร้อมนะครับก็ อันนี้ก็ถือว่านะครับเป็น นะฮะเขาเรียกว่า แล้วแต่ความสมัครใจนะครับก็ท่านใดที่มีความประสงค์ที่อยากจะร่วมนะฮะสมทบซื้อผ้าห่มก็เชิญนะครับท่านใดที่ยังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้แล้วแต่ความสมัครใจแล้วแต่ศรัทธานะครับ นะครับ คลิปนี้ก็ยังไงนะครับก็นะฝากขอบคุณนะครับคนที่โอนนะฮะมาช่วยเหลือลุง ในการให้ร่วมซื้อผ้าห่มนะครับ เพื่อจะบริจาคให้นะครับคนสูงอายุหรือคนแก่แล้วก็ผู้ด้อยโอกาสนะครับ ก็ จากนะครับคนทำอ้อยร้อยเรื่องนะครับก็ ขอบคุณมากครับ